สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการกะเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มกับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญนะครับในการที่จะให้พี่น้องประชาชนครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการกระเทาะทุกกลโกงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับในวันนี้เองนะครับมิติหลากหลายมิติครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของปปช.นะครับว่าในการทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้นมีภารกิจในการทำงานขับเคลื่อนอย่างไรกันบ้างอาจจะมีคำถามในสังคมนะครับว่าการทำงานนั้นเรื่องร้องเรียนต่างๆครับการไต่สวนนะครับแล้วก็การวิเคราะห์นะครับหรือว่าพิจารณาในคดีต่างๆนั้นที่เกี่ยวเนื่องกับภารกิจของปปช.ทำไมล่าช้าเหลือเกินนะครับซึ่งในวันนี้เองครับในหลากหลายมิติที่เราเคยมีการพูดคุยกันแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการไต่สวนที่ต้องมีความชัดเจนครับเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่ายเองก็ตามนะครับในวันนี้ครับเราจะมาตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องนี้กันต่อนะครับซึ่งวันนี้เองครับเราได้รับเกียรติครับจากทางด้านของท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ครับท่านศักดิ์ชัยเมทินีพิศาลกุลครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอย่างที่ได้เกริ่นนำไว้นะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของการอาจจะมีการร้องเรียนขึ้นมานะครับว่ามีคนทุจริตขึ้นมาในส่วนของภารกิจของปปช.เองก็ตามนะครับซึ่งหมายถึงว่าในกระบวนการยุติธรรมนั้นเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้ร้องและผู้ที่ถูกร้องด้วยนะครับตรงนี้ครับอยากให้ท่านกระจ่างความชัดเจนสักนิดนึงครับ
ครับผมกรณีก่อนอื่นที่จะตอบปัญหานี้นะครับจะจะขอนำเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการปปชก่อนนะฮะว่า
ครับ ครับ
เพื่อสื่อไปยังพี่น้องทางบ้านนะครับว่า ท่านจะต้องรู้ก่อนเบื้องต้นว่าเรื่องที่ท่านจะร้องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ครับ
ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับใครบ้างนะครับก็ต้องขอบอกนะตรงนี้เลยนะฮะหลักง่ายๆนะก็คือเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนั่นเองนะครับกระทำความผิดทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่นะครับผมและการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐเหล่านั้นเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นการกระทำต่อตำแหน่งในตำแหน่งนั้นด้วยนะครับถึงจะอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช
ครับ
แต่ ท่านอาจจะมีคำถามต่อไปอีกแล้วเจ้าหน้าที่ของรัฐคือใครอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ก็ง่ายๆนะครับผมอาจจะแยกได้สามสี่สามจำพวกนะครับจำพวกนึงก็คือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอันนี้คือคือตามกฎหมายนะครับคำว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็เราเราก็ง่ายๆฮะก็คือตั้งแต่นายกรัฐมนตรีนะฮะลงมาเลยครับ
เป็นใครบ้าง ครับ ครับ
สส สวข้าราชการฝ่ายการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะครับกับสองกรณีที่เป็นข้าราชการประจำข้าราชการประจำนี้ก็หมายถึงข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรมเลยครับตั้งแต่ระดับปลัดกระทรวงลงมาจนกระทั่งถึงเจ้าหน้าที่ในระดับล่างลูกจ้างอะไรนะครับครับผมแล้วส่วนที่สามนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญครับก็คือ
ครับ
พี่น้องเหล่าทหารทุกเหล่าทัพนะครับทุกเหล่าทัพแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะถ้าท่านพบเห็นบุคคลที่ผมเอ่ยเหล่านี้นะฮะ
ครับ
ว่ากระทำความผิดทุจริตหรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ท่านก็สามารถ ร้องเรียนหรือกล่าวหาไปยังสำนักงานปปช.ได้ครับ
ครับ อันนี้ก็คือเรื่องของบทบาทภารกิจนะครับ อำนาจหน้าที่แล้วก็ใครบ้างนะครับที่เราจะสามารถเข้าไปตรวจสอบได้
ครับ
คราวนี้นะครับในมิติของผู้ที่ถูกร้องแล้วกันครับ
อืม
วันนี้นะครับเราอาจจะมาพูดคุยในเรื่องนี้ว่าในส่วนของการให้ความเป็นธรรมกับเขาในกระบวนการเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการไต่สวน
อืม ครับ
หรือว่าการพิจารณาข้อเห็นต่างๆเนี่ยครับตรงนี้เนี่ยเรามีการทำงานอย่างไรครับ
ครับผม ผมก็ต้องขอกล่าวในเบื้องต้นว่าการทำงานของปปช.นี่ฮะมีหลักใหญ่อยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ
ซึ่งหลักใหญ่สองส่วนนี้สามารถการันตีได้ว่าปปช.จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าผู้กล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหานะครับสองส่วนที่ผมจะกล่าวถึงนี้ก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนในการรับเรื่องแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานเอกสารหลักฐานนะครับขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่สำคัญครับเมื่อกี้ผมถามว่าที่ที่ตอบไปแล้วว่ามีมีมีอำนาจหน้าที่ใครบ้างอันนี้ถ้าท่าน
ครับ ครับ มีใครบ้างครับ
ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านอยากจะร้องเรียนเมื่อเมื่อประสบเหตุก็ร้องเรียนเรื่องนี้มายังปปช.ปปช.อันดับแรกก็คือรับเรื่องนะครับรับเรื่องตรวจ
ครับ
เรื่องในเบื้องต้นเนี่ย จะต้องตรวจก่อนว่าเรื่องเหล่านั้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายของปปช.หรือไม่ก็คืออยู่ในอำนาจปปช.หรือไม่ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหรือไม่นะครับผมเมื่อเห็นว่ามีมีแล้วส่วนที่สองก็จะตามมาก็คือการออกเลขกำกับเรื่องเขาเรียกเขาเรียกออกเลขคดีดำนั่นเองครับสองอย่างนี้เมื่อเสร็จสรรพก็จะนำเข้าสู่กระบวนการแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับและรวบรวมพยานหลักฐานในชั้นนี้ครับผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะยังไม่รู้หรอกครับ
ครับ
นะฮะว่าว่าตัวเองถูกกล่าวหา
ดูครับ
เนื่องจากเป็นเรื่องที่เรา คล้ายๆกับวางขึ้นมาเพื่อความแน่ใจในเรื่องก่อนว่าเอ๊ะเขาถูก ที่ถูกกล่าวหานี่เขาทำกระทำความผิดมีมูลไหมจริงไหมตามที่เขากล่าวหาไหมในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยเราก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทุกส่วนครับพยานบุคคลพยานเอกสารหลักฐานจนกระทั่งแน่ใจว่าสรุปในเบื้องต้นแล้วนะฮะว่า
มีมูลไหมครับ ครับ ครับ
หนึ่งไม่ผิด นะครับไม่ผิดก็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 คือว่าไม่ปรากฏพยานหลักฐานชัดเจนว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดนี่อาจจะลงลึกไปนะฮะซึ่งอาจจะพูดไม่ได้ว่าอาจจะถูกแกล้งนะฮะก็ถูกแกล้งแกล้งกล่าวหาร้องเรียน
ครับ
สองถ้าเห็นว่ามีมูลกระทำความผิดในเบื้องต้น กระบวนการที่สองก็จะมาทันทีที่ผมบอกกระบวนการที่สองก็คือกระบวนการ ไต่สวนข้อเท็จจริง
ครับ
ครับกระบวนการนี้คณะ พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเสนอคณะกรรมการปปช.เพื่อดำเนินการเข้าสู่กระบวนการในชั้นของการไต่สวนข้อเท็จจริงเอาง่ายๆฟังง่ายๆอย่างนี้
ครับ
คณะกรรมการปปช.ก็จะมีมติรับเรื่องไว้ไต่สวนข้อเท็จจริงโดยการ แต่งตั้งคณะบุคคล อาจจะเป็นสามประเภทด้วยกันนะฮะก็คือหนึ่งคณะกรรมการปปช.เองลงมาเองเลยเรื่องนี้ ก็เป็นลักษณะค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็จะจะถูกกำหนดกันอย่างนั้นคณะกรรมการท่านจะลงมาเองทั้งเก้าท่านเลยครับเป็นองค์คณะใหญ่สองถ้าเรื่องย่อมลงมากว่านั้นหน่อยก็จะตั้งอนุคณะอนุกรรมการไต่สวน
ครับ ครับ
ครับซึ่งซึ่งจะอาจจะประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะครับมี ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อันที่สามก็คือ ตั้งองค์คณะพนักงานไต่สวนนะครับคำว่าองค์พนักงานพนักงานไต่สวนก็คือเป็นเรื่องเล็กลงมาหน่อยนะครับเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ไหนคำว่าพนักงานไต่สวนก็คือเจ้าหน้าที่ของปปชนั่นเองนะครับที่จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นคณะกันเนี่ยก็ก็จะดำเนินการสามกลุ่มนี้นะครับจะไปดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยหมายความว่า
ครับ
ก็เอาสำนวนเดิมนั่นแหละครับที่ที่แสวงหานะฮะ
ครับ
<laughs> มาดำเนินต่อนะครับต่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นแทบว่าจนสิ้นกระแสความเนี่ยนะครับว่าว่าจะออกมาดำหรือแดงนะครับหรือก้อยจะเป็นยังไงเมื่อเห็นว่าไม่ผิดก็เสนอให้ข้อกล่าวหา
ครับ
ตกไปนะครับแต่ถ้าเห็นว่าผิดเนี่ยก็คณะกรรมการปปชเราก็จะเสนอว่าผิดแต่ก่อนที่จะเสนอว่าคณะกรรมการปปชผิดนี่ขั้นตอนสำคัญอยู่อันนึงคือขั้นตอนในการ
ครับ
เชิญผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหา
ครับ
เนี่ยฮะขั้นตอนนี้นะนับว่าเป็นขั้นตอนอันหนึ่งที่การันตีได้ว่าจะป้องกันสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาได้อย่างครบถ้วนนะครับเมื่อเชิญมารับทราบข้อกล่าวหาสิทธิ์ของผู้ถูกกล่าวหาเกิดขึ้นอันหนึ่งก็คือ สามารถชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาได้
ครับอันนี้ต้องให้สิทธิ์เขา
นะครับผมต้องสิทธิ์เลยครับเขาเขาจะต้องมีสิทธิ์ที่จะชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะฮะโดยโดยตลอดว่าเขาไม่ผิดยังไงหรือเขาจะยอมรับสารภาพหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับตรงนี้พอได้ตรงนั้นเสร็จปั๊บ
ครับ
คณะบุคคลที่ทำการไต่สวนเหล่านั้นนะฮะก็จะทำการไต่สวนตามสิทธิ์ที่เขาอ้างหรือตามพยานบุคคลที่ผู้ถูกกล่าวหาอ้างให้ครบถ้วนนะครับให้ครบถ้วนสมบูรณ์เพราะจะเป็นการฟังและเราฟังความทั้งสองฝ่ายนะครับเมื่อได้แล้วก็จะมาสรุปสำนวนแล้วครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายก็จะเสนอคณะกรรมการปปช คณะกรรมการปปชก็จะเป็นผู้วินิจฉัยว่า ไอ้เรื่องที่เราประมวลมาทั้งหมดเนี่ยกับเรื่องกล่าวหาเนี่ย ผู้ถูกกล่าวหาผิดหรือไม่
ครับ
ครับตอนนี้สุดท้ายจะไปอยู่ที่คณะกรรมการปปชถ้าคณะกรรมการปปชพิจารณาบอกว่ามันไม่มีมูลก็ให้ตกไปแต่ถ้ามีมูลเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่อโดยจะต้องส่งเรื่องถ้าเป็นคดีอาญาก็ส่งเรื่องไปให้อัยการสูงสุดดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลที่เกี่ยวข้องในที่มีอำนาจนะครับสำหรับ ทางวินัยก็ส่งให้ต้นสังกัดดำเนินการ
ครับ
นะครับสำหรับเรื่องร่ำรวยผิดปกติก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมานิดนึงว่าจะต้องมีการยื่นคำร้องต่อศาลให้ทรัพย์นั้นตกเป็นของแผ่นดิน นะครับเนี่ยก็คือ
นี่คือการตัดสินไป
ครับก็คือจะเห็นว่ากระบวนการไต่สวนนี้จะเป็นการกระบวนการตัดสินโดยองค์คณะนะครับ
ครับ ครับ
จะ ดำเนินการให้สิทธิ์ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ให้สิทธิ์ที่จะตรวจสอบแม้กระทั่งคณะอนุกรรมการก็อาจจะถูกตรวจสอบได้ว่า เกี่ยวข้องหรืออะไรหรือไม่ซึ่งจะอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ผู้ถูกกล่าวหาอาจจะคัดค้านได้ด้วยนะฮะมันครบถ้วนมันครบถ้วนแล้วก็สามารถมั่นใจในกระบวนการได้ครับว่าเราจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็ถือได้ว่าเป็นกระบวนการนะครับในการที่จะมีการวิเคราะห์นะครับถึงเรื่องของมูลเหตุต่างๆครับที่ได้มีการรับเรื่องร้องเรียนมานะครับเพื่อที่จะเข้ากระบวนการไต่สวนก่อนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการที่จะทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา และผู้ที่กล่าวหานั้นสามารถที่จะนำพามาซึ่งการที่จะไต่สวนไป แล้วก็มีการตัดสินหรือว่ามีการส่งเรื่องต่อไปก็ตามครับในเรื่องนี้นะครับความชัดเจนนั้นมีความสำคัญมากครับเพราะว่าการที่จะ ทำคดีนะครับหรือว่าการทำเรื่องนี้ให้มันกระจ่างชัดขึ้นมานั้นต้องมีความชัดเจนครับถึงจะมีการดำเนินการต่อไปกันได้นะครับเพื่อจะให้แนวทางครับในการปราบปรามนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดครับและในช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาพูดคุยกันครับว่าเรื่องของระยะเวลาครับท่านที่แต่ละคดีนะครับหรือว่าแต่ละเรื่องราวต่างๆนั้นเวลามีความสำคัญอย่างไรกับความชัดเจนหรือว่าการที่จะทำให้เรื่องราวนั้นมีความรัดกุมนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ผมก็ชื่นชมนะครับในปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มาปรับใช้เนี่ยได้ผลเกินคาดเลยพอประมาณอันนี้ชัดเจนครับพอประมาณทำอะไรก็ได้นะเกษตรกรเราทำอะไรพอพอดีพอมีพอกินพอใช้ก็พอแล้วอยู่ดีมีสุขแล้ว คุณธรรมและจริยธรรมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะทุกคนที่เกิดเป็นเกษตรกรมีศาสนาประจำ ตระกูลประจำจังหวัดประจำประเทศประจำตนทุกคนแล้ว ถ้าคนมีคุณธรรมประจำใจเนี่ยจะโกงจะฉ้อจะคอร์รัปชันอะไรสักอย่างเนี่ยก็ละอายตัวเองเอาคุณธรรมมาปรับใช้ให้ชัดเจนเลยของผมเนี่ยประจำตัวเองผมซื่อสัตย์ สุจริตเที่ยงธรรมต่องานทุกชิ้นเลยเนี่ยคนเราต้องต้องต่อสู้กับตัวเอง และไม่ใช่ให้ใครมาต่อสู้กับเราเราต้องสู้กับตัวเองต้องแข่งขันกับตัวเองให้มากที่สุด
คุณผู้ชมครับเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าระหว่างในส่วนของผู้ที่ร้องเรียนกับผู้ที่ถูกร้องเรียนครับในกระบวนการนะครับของการที่จะทำให้เรื่องนี้มีความกระจ่างชัดขึ้นมาแล้วก็เป็นการทำงานในการปราบปรามการทุจริตนะครับในบทบาทหน้าที่ของทางปปช.นั้นระยะเวลาก็ถือได้ว่าเป็นความสำคัญครับท่านเพราะว่าในการไต่สวนนะครับหรือว่าในการที่จะให้กระบวนการนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดกับการที่จะเอาความผิดได้จริงนะครับท่านหรือว่าจะให้ความยุติธรรมกับผู้ที่ถูกกล่าวหาได้จริงนั้นตรงนี้นะครับท่านว่าแต่ละคดีนะครับหรือว่าแต่ละเรื่องราวนั้นระยะเวลานั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ต้องขอบอกว่าเวลาคือสิ่งสำคัญยิ่งนะครับ โดยเฉพาะ กับคณะกรรมการปปชชุดชุดปัจจุบันนี้นะครับโดยเฉพาะท่าน
ครับ
พลตำรวจเอก วชิรพลประสานกิจนะครับท่านให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะกับกับไม่ไม่ใช่มิติของเจ้าหน้าที่เองมิติข้างนอกต้องมองมา อย่างเจ้าหน้าที่ด้วยว่าเจ้าหน้าที่ทำงานสักขนาดไหนนะครับตรงนี้เราจะให้สังคมภายภายนอกมามามา
ครับ
มามองเราว่าเอ๊ะล่าล่าช้าจนไม่มีเหตุผลไม่ได้ครับ
ครับ
ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็เลยเกิด ในระยะหลังเนี่ยคณะกรรมการปปชจะออกกฎระเบียบมาค่อนข้างเยอะครับเพื่อควบคุม control ห่วงเวลาในการทำงานเป็นเป็นเป็นล็อกเป็นล็อกเลยฮะตั้งแต่รับเรื่องกี่วันนะครับรับเรื่องแสวงหาไปกี่วันนะครับแล้วก็จากแสวงหาไปไต่สวนกี่วันเขาจะล็อกรับเรื่องอย่างเช่นนั้นไว้ไว้หมดนะครับ
ครับ ครับ
ประประกอบกับปัจจุบันนี้เราเรามีเนื่องจากรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับส่งส่งเจ้าหน้าที่ให้เรามาค่อนข้างเยอะนะครับมันก็เลยมันเป็นเหตุผลมาบวกกับเหตุผลด้วยการการวางแผนกำหนดขอบเขตของเวลาในในการทำงาน
ครับ
ซึ่งก็จะทำให้มีประสิทธิภาพมากมากขึ้นทั้งคนทั้งเวลาก็จะเห็นได้ว่ามันจะ สอดคล้องกันไปซึ่งตอนนี้ฮะก็ก็ต้องยอมรับว่ามันอยู่ในระยะเริ่มเบื้องต้นเริ่มต้นที่เรากำลังปรับปรับองค์กรเกี่ยวกับเรื่องทางคดีนี้อยู่ว่าว่าเราสามารถที่จะดำเนินการได้มากน้อยสักขนาดไหนแล้วรวดเร็วขนาดไหนเพราะ
ครับ ครับ
วงการภายนอกเขาก็มักจะพูดนะฮะก็มักจะได้ยินว่าความล่าช้าคือความอายุติธรรมใช่ไหมอ่าใช่ฮะจะจะกลัว
ช้าไปหรือเปล่าอาจจะกลัวนะครับอาจจะกลัวความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นอีก
ครับผมแต่แต่ความมั่นใจในอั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 นหนึ่งก็อย่างที่บอกเบื้องต้นแล้วว่าเราจะต้องให้ความยุติธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ สองฝ่าย ครับ
แต่บังเอิญด้วยเนื้อหาแท้ๆของกระบวนการไต่สวนเนี่ยด้วยเนื้อแท้ของเขานะครับมันค่อนข้างจะต่างกับระบบกล่าวหานิดหนึ่ง ระบบไต่สวนนี่อาจจะต้อง มีเวลาสำหรับให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงนั่นแหละครับ
ครับ
นะครับตรงนั้นอาจอาจจะมีเวลายืดไปแต่นั้นไม่ใช่หลักสำคัญของของกระบวนการที่จะตอบประชาชนได้แต่ตอนนี้คณะกรรมการปปช.ได้ออกระเบียบแล้วก็ได้ลงแม้แม้กระทั่งท่านประธานอย่างที่ว่าท่านลงลงตรวจพื้นที่เองแล้วลงเองครับตอนนี้เพิ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งเพิ่งลงไปกับผมนะครับว่า
ครับ ลงมาเองครับ ครับ
ไปไปเร่งรัดเจ้าหน้าที่ฮะเราต้องทำได้เราต้องแสดงให้ ประชาชนเห็นเพราะฉะนั้นด้วยกฎระเบียบแล้วก็จำนวนของเจ้าหน้าที่ที่มากขึ้นแล้วก็การปรับองค์กรซึ่งมีส่วนภูมิภาคและจังหวัดนะซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันเนี่ยว่า
ครับ ครับ ครับ
ว่าจะสำคัญนะตรงนั้นมันจะมาบวกกันผมคิดว่า ปีหน้าเนี่ยอย่างอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยปีหน้าปีงบประมาณหน้าเลยจะเห็นภาพเลยครับว่าเราจะเสร็จเรื่องการหาร้องเรียนอาจจะเสร็จมากขึ้นเราสามารถที่จะสะสางเรื่องเก่าได้เยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่จะขาดอายุความเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งของคณะกรรมการปปชเลยว่าจะต้องไม่ให้ขาดอายุความ
ครับ ครับ
นะครับแล้วผมตรงนี้จะ เห็นกันว่าว่าว่าปีหน้าเนี่ยด้วยตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่ามันเห็นศักยภาพอยู่ข้างหน้านะครับผม
ครับก็เนื่องด้วยกรอบเวลานั้นมีความสำคัญนะครับต่อการที่จะทำให้การไตร่ตรองนะครับในคดีต่างๆเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามนั้นก็ได้มีการปรับขึ้นมาเพื่อที่จะนำขั้นตอนหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมาใส่ในกระบวนการในการไต่สวนด้วยนะครับในการที่จะทำให้เกิดความกระจ่างชัดเจนขึ้นมา
ครับ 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 ครับผม ครับ ครับครับ ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงเรื่องของภูมิภาคด้วยตอนนี้เราก็มีกันทั่วทุกจังหวัด
ครับ ครับ
นะครับในการที่จะเป็น ตัวที่จะมาเฝ้าติดตามนะครับแล้วก็คอยเป็นเสียงสะท้อนให้กับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยการขับเคลื่อนเนี่ยครับมันจะช่วยทำให้การทำงานของปปชเนี่ยเร็วยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับผม ก็ต้องขอบอกนะฮะว่า ตอนนี้เรากำลังเราเราคิดว่าเราจะเดินถูกทางแล้วนะครับเพราะว่าเราจะ
ครับ
ซูมความสำคัญนี้ลงไปที่จังหวัด เพราะ ปริมาณเรื่องที่ร้องเรียนเข้ามายังสำนักงานปปชเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่นเยอะมากครับกว่าครึ่งหนึ่งครับ
ครับ
และกว่าครึ่งนั้นถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่จังหวัดกันทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามี ปรับปรุงกระบวนการของปปชมาค่อนข้างช้าช้านานฮะแล้วก็เพิ่งจะเริ่มเห็นผลกันในเมื่อปีสองปีนี้นะฮะแล้วก็แล้วก็เราก็ลงไปยังจังหวัด
ครับ
ทุกจังหวัดแล้วครับตอนนี้นอกจากลงไปทุกจังหวัดแล้วเรายังส่งภาคไปด้วยตอนนี้ครับเราเขาเรียกว่าเราเราจะมีสำนักงานปปชประจำภาคทุกภาคมีทั้งหมดเก้าภาคนะครับตาม
ครับ
ตามศาลตามพนักงาน สอบสวนนะครับแล้วก็ตามพนักงานอัยการนะครับซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมด้วยกันทั้งหมดนะครับซึ่งพอเราลงไปตรงนี้นะครับ เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันก็จะกระจายตามลงไปนะครับเรื่องเก่าๆที่อยู่ที่คณะกรรมการปปชที่อยู่ที่เดิมที่ข้างบนเนี่ย
ครับ
นี่ต้องตามไปไต่สวนอย่างไกลๆไม่แล้วครับตอนนี้คณะกรรมการปปช ค่อนข้างจะมีนโยบายนะครับมอบเรื่องไปยังส่วนภูมิภาคทุกจังหวัด ให้อยู่ในพื้นที่เพราะพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะหยิบขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ทันการนี่ก็เป็น
ครับ
มิติใหม่มิติหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเราคาดว่าจะได้ผลอย่างยิ่งเลยสำหรับการสะสางคดีนะครับแล้วก็ ตอนนี้ทุกคนในปปชเล็งความสำคัญไปที่จังหวัดนะครับ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีภาคภาคนี้จะมีผู้ช่วยภาคนะครับผู้ช่วยเลขาธิการภาคลงไปคุมกำกับอีกทีลงพื้นที่นะครับลงพื้นที่กำกับ เพื่อที่จะให้จังหวัดเนี่ยเดิน ในทางที่ถูกต้องอย่างรวดเร็วและมั่นคงแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ครับ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันไม่เท่านั้นนะครับยังมีคณะอนุกรรมการกลั่นกรองอีก คณะอนุกรรมการกลั่นกรองประจำภาคก็จะมีประจำทุกภาคถามว่าใครใครเป็นประธาน ก็คือกรรมการทุกท่านเลย
ครับ
แม้กระทั่งประธานกรรมการก็เป็นประธานอนุกรรมการกลั่นกรองในทุกภาคเลยครับ
ครับ
ลงไปเองนะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ประชุมที่กรุงเทพท่านลงไปเองเพราะฉะนั้นนะใช่ลงไปในพื้นที่
ลงไปในพื้นที่ ไปดูของจริงครับ
ท่านก็จะได้เห็นของจริงท่านก็จะได้รู้สึกสภาพของจริงเราเดินเรื่องนี้มาก็ก็ประมาณเกือบปีแล้วครับปีปีนะเพราะฉะนั้น
ครับ
มันมีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันมันมันบอกว่าเราน่าจะเดินมาถูกทางเพราะเรื่อง มีการทำเสร็จค่อนข้างมีปริมาณมากขึ้น แล้วก็ความรับรู้ของประชาชนก็เริ่มจะมากขึ้น
ครับเข้าใจมากขึ้น
เพราะ ครับพอเราเพราะเราไม่ใช่ลงด้านปราบอย่างเดียว
ครับ
เราลงด้านป้องกัน ลงด้านตรวจสอบทรัพย์สินก็เหมือนกับยกปปชใหญ่นะครับไปไว้ที่จังหวัดนะฮะแล้วก็ทุกอย่างประชาชนสามารถสัมผัสได้อยู่ในจังหวัด
ครับนี่แหละครับก็ถือได้ว่าเป็นการทำงานแบบบูรณาการด้วยนะครับคราวนี้ความรู้ความเข้าใจครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่เพียงของปปช.เท่านั้นครับในการที่จะทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับเพื่อที่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแต่ว่าความร่วมมือร่วมใจไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เขาอาจจะโดนร้องเรียนนะครับภาคของพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละครับส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างไรบ้างกับการที่จะมาร่วมกันทำงานกับทางปปช.นะครับ
ครับ ครับ นี่คือหัวใจเลยครับ คือหัวใจของการทำงานของการร่วมมือในประเทศในการบูรณาการนะครับการขับเคลื่อนไปด้วยกันความการร่วมมือประสานกันที่เขาเรียกว่าทุกภาคส่วนเลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ปปช.จังหวัดเนี่ยก็เดินอยู่นะครับโดยโดยเฉพาะเดินเดินตาม ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ
ครับ
เขาเรียกว่ายุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม ซึ่งยุทธศาสตร์ชาตินี้เป็นยุทธศาสตร์ของรัฐบาลนะครับซึ่งซึ่งโปรยลงมานะฮะแล้วก็คณะกรรมการปปช.เนี่ยก็จะเป็นแม่งานนะครับแม่แม่งานในการที่จะขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเหล่านั้นนะฮะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยจะมีหกยุทธสำคัญนะครับแต่เดี๋ยวผมลืมมาบอกว่าวิววิสัยทัศน์
ครับ
vision ของ ยุทธศาสตร์ชาตินี่ก็คือประเทศไทยใสสะอาด ไทยไทยทั้งชาติต้านทุจริตนะครับผม
ครับอันนี้คือวิสัยทัศน์ครับ
ครับคือคือคือวิสัยทัศน์ที่วางไว้เลยแล้วก็จะมียุทธศาสตร์ชาติ
ในการขับเคลื่อน
ในการขับเคลื่อนครับ
ไปสู่จุดวิสัยทัศน์นั้นครับ
ไปสู่วิสัยทัศน์นั้นครับหกยุทธศาสตร์ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยุทธศาสตร์แรกเนี่ยที่เราพูดถึงค่อนข้างจะสำคัญเนี่ย
ครับ
เรากำลังจะสร้างสังคม ไม่ให้ทนต่อการทุจริต ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะสำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับท่านจะต้องร่วมมือนะครับ
ปรับไม่ได้ ครับ
เป็นความจริงอยู่อย่างหนึ่งครับ ปปช.ทำงานคนเดียวไม่ได้
ครับ
ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะถ้าขาดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับเราต้องเดินไปด้วยกันสร้างสังคมเราให้ด้วยกัน สร้างสังคมให้ไม่ทนต่อการทุจริตอีกต่อไปแล้ว
อันนี้คือคือเป็นเกราะ
นี่คือหลักใหญ่
กำบังสำคัญเลยนะครับที่ที่จะทำให้เรื่องของงานป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตนั้นประสบความสำเร็จได้
ใช่ครับผม ครับ ครับครับนี่นี่คือคือคือหลักใหญ่
ครับ
ถ้า เหมือนเหมือนกับแม้กระทั่งเรื่องร้องเรียนเนี่ยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนปปช.ก็ไม่รู้จะเอาพยานหลักฐานจากไหน
ครับ
นะครับแล้วก็ความร่วมมือในทุกภาคส่วนที่จะ ร่วมกันป้องกันการทุจริตก็ไม่มีอย่างนี้ท่านเห็นภาพไหมครับมันก็จะไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นมาในสังคมไทยเราเพราะฉะนั้นการทุจริตมันก็จะจะไม่ลดหายไปหรอกครับ จริงอยู่ครับการทุจริตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำให้มันหายไปไปได้นะครับแต่ผม
ครับ
ผมคิดว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่เราสามารถจะทำได้ก็คือให้มันลดน้อยเบาบางลงไปในในขณะนี้ซึ่งก็มันจะอาจจะขับเคลื่อนต่อไปในอนาคตก็อาจจะหายไปก็ได้นะครับครับผมตรงนั้นปปช.อาจจะต้องยุบไปนะครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าไม่มีการทุจริตอีกแล้ว
ครับไม่มีการทุจริตครับ
นะครับผมตรงนั้นเราเรามองเห็นภาพกันตรงนั้นนะครับผมว่าวาดภาพตรงนั้นเพราะฉะนั้นความร่วมมือของประชาชนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนี้คือหัวใจสำคัญของงานปปช.ครับ
ครับณวันนี้พี่น้องประชาชนจะเข้ามาร่วมมือร่วมใจได้อย่างไรบ้างครับอยากให้ท่านย้ำสักนิดนึง
ครับ พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะเข้าเข้ามาร่วมมือร่วมใจได้เพราะเพราะเพราะสำนักงานปปช.จังหวัดเนี่ยจะมีแผนครับจะมีแผนในการป้องกันต่างๆ
ครับ
นะครับทุกทุกจังหวัดเลยครับจะมีแผนแผนก็เรียกว่าเดี๋ยวแผนบูรณาการเนี่ยฮะบริการการป้องกันและปราบปรามก็จะลงไปยังจังหวัด ในส่วนของปปช.
ครับ
นะก็จะอาจจะต้องไปอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องเนี่ยนะครับก็เหมือนกับยุทธศาสตร์แรกเนี่ยฮะว่าการการไม่ทนต่อการทุจริตก็อาจจะมีการเข้าไปพบปะกับกับพี่น้องประชาชนนะฮะเพื่อเพื่อจะจัดกิจกรรมหรือดำเนินการอะไร
ต่อการทุจริต ครับ
บางสิ่งบางอย่างเพื่อนำไปสู่ยุทธศาสตร์เหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือนะครับก็ต้องให้ความร่วมมือกับปปช.เพื่อเราที่จะเดินไปด้วยกันนะครับนั่นครับ
ครับ เดินไปด้วยกันนะครับอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พี่น้องประชาชนนั้นฝากความหวังไว้ครับที่จะให้ทางปปชนั้นนะครับเป็นหน่วยงานครับที่ได้มีการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตทุกรูปแบบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับในภารกิจอำนาจหน้าที่ของปปชครับแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนด้วยต้องมาร่วมกันนะครับในการจะขจัดทุกกลโกงที่เกิดขึ้นในสังคมไทยให้หมดไปครับให้กลายเป็นประเทศไทยที่เจริญรุ่งเรืองภายใต้ความโปร่งใสครับวันนี้ต้องขอขอบขอบคุณนะครับทางด้านของแขกรับเชิญครับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปชครับท่านศักดิ์ชัยเมทินีพิศาลกุลเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ครับอย่างมีสติครับผมถูกต้องครับ ครับครับครับ
ครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการกะเทาะเปลือกคอร์รัปชันนะครับได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มโดยประมาณกับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับวันนี้ผมแขกรับเชิญพร้อมทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ